แม่หน่อย หนุ่มกับป้าเร็ว ยังไม่หมดยังไม่หมดพาเพลินไปเอาอีกกล่องนึงไปเอากับป้าอีกไปหาป้าอีกกล่องนึง ไปโต๊ะรางวัลกลัวไม่ได้รางวัลรอก่อน อันนั้นถือไม่ได้ฉันถือไม่ได้ลูกหกไปรอไปรอ
อะไรเนี่ยฮะ
เอาให้ป้าให้ก็ได้
อะไรเฮ้ยเป็นอะไรเนี่ย ช้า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  พอ เอาก่อน
ไม่พอแล้วเข้าไปในนู้นละ ค่อยๆเคี้ยวดิวะ น่ะพอก่อนเลย ไม่เกี่ยวกับเธอ มาเลยมาเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อะไรเนี่ย อะไร อะไร หาเรื่องให้เกี่ยวให้ได้อ่ะ ฮะ คำรามคำรามของใคร ของป้า อือหือ เอานั่งลง หาเรื่องให้เกี่ยวให้ได้ เอารางวัลให้ได้ไปพอแล้ว มองนี่แหละมองนี่แหละโอเค ไหนคนสวยซกมกดูหน่อยสิสวยซกมกเป็นยังไงสวยซกมกเป็นแบบนี้แหละค่ะ เริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวจะเอาคุณเขาขึ้นบ้านแล้ว เอาคุณขึ้นบ้านแล้วใช่ไหมใช่ไหมคุณพาเพลิน คุณพาเพลิน ยิ้มสวยๆไว้นะสวยไว้นะแม่เข้าไปใกล้ๆนะให้ซูมเข้าไปใกล้ๆนะ สวยๆไว้สวยๆไว้สวยๆค่ะ สวยๆค่ะ สวยจังเลยสวยจังเลยใบไม้ปลิวก็สะดุ้งอุ้ย อุ้ยใบไม้ปลิวก็สะดุ้งเว้ย นั่งนิ่งไว้นะนิ่งไว้นะคอยอยู่ตรงนี้นะคอยอยู่ตรงนี้นะ นะ ได้ปะเดี๋ยวมาได้ปะ คอยนะเดี๋ยวแม่มานะนั่งอยู่เฉยๆนะเดี๋ยวมานะคอยนะ คอยนะเดี๋ยวมานะอยากไม่ต้องตามนะไม่ต้องตามนะ คอยนะคอยอยู่ตรงนั้นนะอยู่กับที่นะ อยู่กับที่นะ โอเคมาได้ เก่งมากเก่งมากนั่งลงนั่งลงนั่งลงเก่งอะใครเก่งสวัสดีแตะนะอีกทีนึงอีกทีนึงไฮไฟแตะ โอ้ยเก่งค่ะเก่งเพราะว่าวิ่งตามผลไม้มา <laughs> วิ่งตามแอปเปิลมา อ่ะ ไป เก่ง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 พี่แก้วอยากขอเข้าฉากเหรอ เข้าฉากไม่ได้หรอกมันมีกรงเดี๋ยวลุงมาร์คจับว่าแม่โอ๋อ่ะขังสัตว์ไว้ในกรงเดี๋ยวผิดอีก ผิดมาตรฐานชุมชนของลุงมาร์คขาเขาอีก